สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ช่อง dd จะพามาคืนชีพพัดลมกันนะครับ ที่เห็นนี้นะครับเป็นพัดลมที่มันจมน้ำแล้วนะครับเมื่อตอนน้ำท่วมนะครับ เรามุดเข้าไปดูใต้ถุนบ้านแล้วก็กู้ซากมันขึ้นมาก็สภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสียดายเราไม่ได้ถ่ายรูปตอนที่มันจมน้ำไว้นะครับเนื่องจากตัวเนื้อตัวเปียกน้ำไปหมดเลย นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองหมุนแกนดูก็จะติดๆหมดนะครับ จะมีคราบสนิม มันใช้คีมล็อกเป็นตัวช่วย ข้างในก็เดี๋ยวเราจะถอดออกมาล้างทำความสะอาดคราบสนิมต่างๆนะครับ ที่เราต้องถอดแยกชิ้นออกมาแบบนี้ก็เพื่อจะเอามาทำความสะอาดด้วยนะครับ เราถอดทิ้งไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วเราก็มาประกอบใหม่อีกทีเมื่อสัปดาห์นี้นะครับ เหมือนเราทิ้งไว้ประมาณสักเป็นอาทิตย์นะครับกว่ามันจะแห้งสนิทนะครับ ทีนี้เราก็มาเตรียมปอกสายไฟแล้วครับ เพื่อจะเตรียมต่อแล้วก็ทดลองเทสดูว่ามันหมุนใช้งานได้หรือไม่ครับ หลังจากที่เราทดลองต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบปลั๊กเทสดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ หนึ่ง สอง สาม ปื๊ด ผลว่าหมุนอยู่นะครับ ไม่มีการช็อตอะไร เพราะว่ามันแห้งสนิทหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบเจ้าตัวเครื่องนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาล้างทีหลังครับ ตอนที่เราขึ้นโครงเสร็จแล้วครับ
กินข้าวก่อนเอง รายสาย
ทั้ง ของดี สร้างแต่เรื่อง <laughs> อย่า
นี่นะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเหลือตัวโครงไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อจะถอดมอเตอร์ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอด มันจะมีน็อตล็อกอยู่สี่ตัว เดี๋ยวเราจะเอามาคลีนนิ่งครับ ทำความสะอาดมันนะครับ พวกคราบสนิมต่างๆนะครับ ตรงส่วนที่เป็นสนิมนี้นะครับ เราจะเอาผ้าเช็ดแล้วก็กระดาษทิชชู่ซับๆๆพวกสนิมพวกอะไรนะครับ ขัดๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันชโลมนิดนึงนะครับ
เหมือนมี
ส่วนลูกปืนเราเช็คแล้วว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ มันยังลื่นๆอยู่นะครับ ไม่มีเสียงดัง เราก็ชโลมน้ำมันนิดหน่อยก็พอแล้วครับ
นี่เป็นน้ำยาเรา
แต่ถ้าใครมีลูกปืนใหม่ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะมันอาจจะมีเสียงดังวีดวีดวีดได้นะครับ แต่นี้เราลองแล้วมันก็ไม่มีเสียงดังอะไรมากครับ ก็พอใช้งานได้ก็ใช้ไปก่อนครับ ส่วนด้านในเราก็ทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ เอาพวกคราบสนิมอะไรออกมาให้หมดเลย ทีนี้พอสะอาดแล้วเราก็ทำการประกอบกันเลย
อ๋อ หมดเลย
เราก็ลองหมุนดู เขาก็อยู่ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดู
พอเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูก่อนนะครับ ว่ามันมีเสียงดังหรือมีอะไรปกติไหมครับ ก่อนที่เราจะมาใส่ใบพัดแล้วก็ตัวโครงมันนะครับ ผลว่าก็พอใช้งานได้นะครับ
ก็โอเค
เสร็จแล้วเราก็ใส่ตะแกรงแล้วก็ใส่ใบพัดลงไปเลย
เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยครับ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เรื่องอยู่
แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูใหม่อีกทีนึงนะครับ นี่ครับ ลองเสียบกันเลย
ลองดูสิยังไงบ้าง
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยพัดลมสวิตช์เบอร์1เบอร์2
เบอร์สอง
เบอร์3แรงโคตรเลยครับ เหมือนเดิมแล้วครับฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วนะครับพัดลมจมน้ำครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย